สวัสดีครับ FC ทุกท่านคลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีเมษ ในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 มีนาคม ปี 2568 โดยทั่วไปแล้วคนราศีเมษก็จะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นสูง มีความกระตือรือร้นในการทำกิจการใดๆ แล้วก็เป็นคนที่กล้าหาญกล้าตัดสินใจ ไพ่ชุดแรก Ace of Swords King of Pentacles ไพ่เจ็ดดาบ ในช่วงครึ่งแรกมีนาคม 1 ถึง 15 นี้ ชาวราศีเมษก็อยู่ในสภาวะที่จะต้องบุกบั่นฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ แล้วก็มีการตัดสินใจที่ เด็ดเดี่ยวกล้าหาญเพราะว่าคุณได้ไพ่ Ace of Swords ในตำแหน่งที่ 1 แต่ก็ ยังนับว่าโชคดีที่การเงินการทองของคุณในระยะนี้ ก็จะเป็นไปได้ด้วยดี เพราะว่าคุณได้ไพ่ King of Pentacle ในตำแหน่งที่ 2 ซึ่งเป็นไพ่เงินใบใหญ่ที่บอกว่าคุณก็ยังมีเงินที่จะ ใช้จ่ายหมุนเวียนได้เป็นอย่างดี แต่อย่างไรก็ตามคุณต้องระมัดระวังการถูกหลอกลวง หรือว่าถูกหลอกถูกโกงบางอย่างเอาไว้บ้าง เพราะว่าคุณได้ไพ่7ดาบในตำแหน่งที่ 3 ซึ่งก็เป็นตำแหน่งของคนที่มีอายุมีวุฒิสูงกว่าคุณ ในไพ่ก็จะแสดงเห็นคนที่ ถือดาบออกมาจากค่ายด้วยอาการที่ลับๆล่อๆดังนั้นคุณต้องระวังให้ดีในการที่จะไปทำนิติกรรมสัญญาหรือว่าไปข้อตกลงอะไรกับ ใครที่ว่าเขาดูจะมีอายุมากกว่าคุณ ซึ่งมันก็หมายถึงว่าเขาก็จะมีประสบการณ์ชีวิตมากกว่าคุณ ชุดที่ 2 The Moon Queen of Wands Ace of Wands คุณจะอยู่ในห้วงเวลาที่มีความเครียดในตัวเองค่อนข้างจะสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่มันอาจจะมาเกี่ยวพันกับครอบครัวของคุณ คุณต้องระวังอารมณ์ของคุณที่อาจจะไป หัวเสียกับเรื่องของกิจการงานหรือคนรอบข้าง แล้วอาจจะ ไม่ทันระวังที่จะพูดคุยกับคนในครอบครัว มันก็ก่อให้เกิดสภาวะความเครียด ความอึมครึม ไม่เข้าอกเข้าใจกันในช่วงนี้ คุณจะอยู่ในช่วงเวลาที่มุ่งมั่นไปกับเรื่องการคิดริเริ่มที่จะทำงานอะไรสักสิ่งสักอย่างหนึ่งให้ประสบความสำเร็จ เพราะว่าคุณได้ไพ่ Queen of Wands ในตำแหน่งที่ 5 แล้วก็ Ace of Wands ในตำแหน่งที่ 6 ซึ่งก็ ชี้นำไปในเรื่องของการเกิดงานใหม่ๆ หรือธุรกิจใหม่ๆ ที่คุณอาจจะอยากไปลงทุนไปทำขึ้นมาใหม่ ชุดที่ 3 8 เหรียญ 4 เหรียญ และ 10 ดาบ ไพ่ก็ได้เตือนเลยว่า เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยนับว่าเป็นปัญหาอุปสรรคอย่างหนึ่งของคุณเพราะว่าคุณอาจจะ พยายามที่จะเปิดธุรกิจใหม่ๆหรือว่าไปลงทุนทำการค้าอะไร คุณก็ต้องหมุนเวียนเงินทองเข้าไปใช้จ่ายลงทุนในเรื่องนั้นค่อนข้างมากไพ่ก็บอกให้คุณ วางแผนทางการเงินให้ดี เพราะว่าคุณก็ เหมือนกับว่ามีเงินเก็บอยู่ระดับหนึ่งแต่ว่าการที่จะไปลงทุนใหม่ๆมันก็ต้องใช้ความรอบคอบในการที่จะไปทำ คุณต้องระวังเรื่องปัญหาสุขภาพของตัวคุณเองเอาไว้ให้มากเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้คุณได้ไพ่10 ดาบในตำแหน่งที่ 9 มันหมายถึงว่าคุณจะเผชิญปัญหาด้านสุขภาพหรือว่าอุบัติเหตุเนี่ย มีโอกาสจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น คุณทำงานหนักก็จริงแต่ก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอหรือว่า พยายามที่จะผ่อนคลายบ้างอย่าไปเครียดกับมันจนเกินไป ตำแหน่งที่ 10 Page of Wands ซึ่งมันก็สะท้อนในไพ่ที่ผ่านๆมาว่า คุณกำลังมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าที่จะทำงานอะไรใหม่ๆขึ้นมาสักอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ทำงานประจำบางทีคุณก็อาจจะคิดที่จะโยกย้ายงานด้วยซ้ำไป แต่สำหรับคนที่ ทำธุรกิจส่วนตัวคุณก็อาจจะเพิ่มรายสินค้าหรืออาจจะไปเปิด สาขาเพิ่มเติมหรือไปร่วมลงทุนใหม่ๆช่วงนี้คุณจะมีจิตใจที่ไปด้านนั้นมาก สรุปภาพรวมชาวราศีเมษช่วงครึ่งแรกมีนาคมปี 68 คุณจะ เน้นหนักไปในเรื่องของการริเริ่มงานใหม่ๆหรือบางคนก็อาจจะเปลี่ยนไปทำงานใหม่ๆแต่อย่างไรก็ตามด้วยความคิดความสามารถแล้วก็การตัดสินใจของคุณเนี่ยมันจะนำพาซึ่งความสำเร็จเข้ามาสู่ตัวคุณเองการเงินการทองในช่วงนี้ก็ยังนับว่ามีเงินทองเข้ามาจับจ่ายใช้สอยหมุนเวียนทั้งในเรื่องส่วนตัวธุรกิจได้ค่อนข้างดีอยู่แต่คุณต้องระมัดระวังเรื่องการถูกหลอกถูกโกงไว้บ้างอาจจะดูให้ดีๆในเรื่องนิติกรรมสัญญาต่างๆที่จะไปทำกับหุ้นส่วนคู่ค้าใหม่ๆคุณอาจจะต้องระวังปัญหาด้านสุขภาพของตัวคุณเองเอาไว้บ้าง บางครั้งคุณอาจจะทุ่มเทแรงกายแรงใจไปกับงาน แบบไม่คิดหน้าคิดหลังเนี่ยมันอาจจะส่งผลเรื่องความเครียดเรื่องการพักผ่อนไม่เพียงพอสุดท้ายมันก็จะออกในด้านของปัญหาสุขภาพล้มหมอนนอนเสื่อหรือว่าอาจจะนำพาซึ่งอุบัติเหตุเข้ามาสู่ตัวคุณ เรื่องนี้คุณก็ต้องระมัดระวัง การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีนี้ก็นับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ ในการที่เราจะไปเลือกยึดถือในสิ่งใดๆ ก็ขอให้ ใช้วิจารณญาณหรือว่าใช้สติในการตรึกตรองว่าสิ่งเหล่านั้นจะนำพาซึ่งความสุขความเจริญมาสู่ตัวเราหรือไม่อย่างไร อย่างในเรื่องของการดูไพ่ยิปซี สิ่งใดที่ไพ่ได้แสดงออกมาในเชิงบวกหรือว่าสิ่งที่ดีๆ แล้วมันสอดคล้องกับการดำเนินชีวิตของเรา ก็ลองนำไปปรับใช้เป็นแนวทางที่จะก่อให้เกิดความสุขความเจริญกับตัวเรา สิ่งใดที่ไพ่ได้สะกิดเตือน ให้เราลองพิจารณาดูซะว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะก่อให้เกิดผลร้ายผลเสียต่อตัวเราหรือไม่อย่างไรเพื่อที่จะหาทางหลีกเลี่ยงหรือแก้ไข เราท่านแต่ละคนก็สั่งสมบุญกุศล ทานบารมีมาแตกต่างกัน และสิ่งที่จะติดตัวเรามาก็คงจะเป็นเรื่องของกรรมเก่าๆหรือกรรมใหม่ที่เราก่อขึ้นในปางนี้ ดังนั้น เมื่อเคราะห์กรรมตามเข้ามาสู่ตัวเรา มันก็จะเกิดสิ่งที่ไม่ดีทำให้เราเดือดเนื้อร้อนใจ หรือว่าอาจจะเกิดเรื่องที่ปุบปับฉับพลันคาดไม่ถึง ดังนั้น ก็ขอให้ FC หมั่นเติมบุญเติมกุศล สร้างคุณงามความดี ให้การเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณ เพื่อจะได้ เป็นทานบารมีแล้วก็เป็นบุญกุศลที่จะมาคอยช่วยทุเราเบาบางปัญหาอันเกิดจากเคราะห์กรรมต่างๆที่ตามเราเข้ามา ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆ กดติดตามเพื่อจะได้รับการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีในช่วงเวลาอื่นๆ การแนะนำพระคาถาจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆ เพื่อเป็นทางเลือกในการที่จะสวดท่องเสริมสติ เสริมมงคล เสริมกำลังใจแก่ตัวท่าน การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มู วัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อย ตลอดจนถึงการทำนายฝันในสิ่งต่างๆ ว่าจะเกิดลางดีหรือลางร้าย พร้อมถอดรหัสเลขมงคล จากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กกันต่อไปนะครับสำหรับ FC ท่านใดที่สนใจพระคาถาเดิมๆที่ทางช่องลงไว้ ก็สามารถไปสืบค้นดูในคลิปเดิมๆได้เลยนะครับ และสำหรับปีมะเสงนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่าน บังเกิดโชคดีมีโชคลาภกันทุกๆคน สวัสดีครับ